เอาหันนี่เอาหยังเอาบ่ขลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไป
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน Bom Racing Box นะครับ
มีละไปละมีแฟนแล้วไป
วันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับกล่องคันเร่ง Dinobox Raptor 2 ตัวนี้เป็น packaging ใหม่นะเพื่อนนะ
เอาไหมคนรอ สัมอาย เอาบ่ มักบ่
กล่องใหม่นะครับ
เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวเอาหลาดฟ้า
เป็นคันเร่งจูนผ่านมือถือรุ่นล่าสุดเลยนะครับใน All New นะครับ ก็น้อง remap มาแล้วต้องการปิดควัน เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันว่ากล่องตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
ที่ขอ จะหน่อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป
อ่ะกดรูปบลูทูธใหม่ อ่ะมาแล้ว ตัวนี้คือรหัสของกล่องนะพิมพ์เขียน Raptor 2-1 นะกดเชื่อมต่อครับ
เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนาง
อ่าบน
เอา
แป๊บ
อะไร
มาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
นึงเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว เวลาที่เราเข้าแอป มือถือกับกล่องเชื่อมกันไฟมันต้องขึ้นสีเขียวนะครับ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย
เสร็จแล้ว
โยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปละจนถึงบางกอก
เราต้องทำการ calibrate กล่องก่อนกดคำว่าคันเร่งเนี่ย มันบอกว่าให้เราเปิดกุญแจเราเปิดกุญแจ on อยู่แล้วกด
ถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้
calibrate ไปหนึ่งที่ เหยียบคันเร่งให้สุดครับ
อไปน้ำพี่บ่ละน้อง
เหยียบค้างไว้เลย เหยียบสุดเลย
ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สองมองพี่สิพาไป
ค้างไว้นะ อย่าเพิ่งยกนะ กดไปอีกหนึ่งที่แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้ายกครับเนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้เอง อนาคตสมมติน้องไปถอดแบตมาใช่ไหมน้องจะ reset น้องก็เปิดกุญแจรถให้เป็นไฟ on ไม่ต้องสตาร์ทให้ไฟหน้าปัดติดก็พอ
ครับ
น้องเข้าแอปแล้วมากดรูปโลกรูปรูปเหลี่ยมเมื่อกี้
อ่า
กดอันบนไม่ต้องกดนะพอกดปั๊บมันจะคำว่าเริ่มต้นใหม่
ครับ
แล้วมันก็จะเด้งมาหน้าเมื่อกี้เราก็กดคำว่าคันเร่งขั้นตอนที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไรพี่มีคลิปให้เดี๋ยวพี่ส่งให้นะครับ
อ่าได้ครับ
อ่ะโอเคสตาร์ทรถเลย อ่ะมา โหมดการขับขี่นะครับที่เป็นโหมดคันเร่งไวจะมีอยู่2โหมดนะครับอันแรกโหมดคันเร่งเริ่มต้นอันนี้คือปิดกล่องรถเดิมนะครับ
ครับ
พอคันเร่งไวไปกดอันที่2ครับ อันนี้จะมีให้5ฟังก์ชันนะครับโหมดที่เป็นคันเร่งไวจะมี3 step 1 2 3อันแรกจะเป็นโหมดกันลื่นคันเร่งจะหน่วงอันที่2เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ คันเร่งก็จะหน่วงลองเบิ้ลดู หน่วงหน่อยไหม
อ่านิดนึงครับ
เนี่ย แต่มันประหยัดไงแต่มันหน่วงนะครับอ่ะมากด comfort ครับ step แรก อันนี้คือโหมดคันเร่งไว step 1เนี่ย เห็นไหม step 2 step 3เนี่ย เวลาขับอ่ะอาจจะขับไม่ได้นะบางทีแม่งไวเกินพอไวปั๊บมันจะเด้านะครับ
โอเค
โหมดนี้พี่แนะนำ ให้ใช้อย่างนี้ก่อนน้องเปิดหน้านี้นะครับเปิดมือถือ กด step แรกลองขับก่อน
อ่าฮะ
comfort เป็นยังไงยังไม่สะใจน้องสามารถกดตอนขับได้เลยเปลี่ยนมาเป็นสปอร์ตแล้วลองขับดูนะครับแต่ตัวพี่เองพี่ใช้สปอร์ตโหมดนี้นะครับแต่พี่ไม่รู้ไงเราไป
อ๋อ
map มาเขาจูนคันเร่งมาแล้วยังถ้าเขาจูนคันเร่งไวมาแล้วอ่ะบางทีมันอาจจะไวเกินนะครับ
ใช่ครับ
พี่แนะนำลอง test โหมดนี้ก่อนแต่ถ้าสมมติ3โหมดนี้เบื่อแล้วอยากจะตั้งเองอยากจะ
ครับ
ตั้งความไวเองไปกดโหมด3ตัวนี้เป็นโหมดตั้งเองนะครับอยากได้ความไวแค่ไหนรูดเอาเห็นไหม อันนี้ไวที่สุดอ่ะลองดู อันนี้รถเดิม ต่างไหม
ห่างเยอะเลยพี่หายเลย
นี่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับเปิดหน้านี้ลูดไปเอาสัก300กว่าก่อนลองขับดู
อ่ะ
300ไม่สะใจเพิ่มไป500ลองขับดูไม่สะใจกดเพิ่มไปน้องสามารถกดตอนขับได้เลยไม่ต้องจอดรถนะครับ อันนี้พี่เอาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเนาะโหมดคันเร่งไวมี2โหมดโหมดตั้งเองกับโหมด AI AI ก็คือตัวนี้มันจะ เขียนกราฟมาแล้วว่า โหมดนี้ ความไวประมาณไหนโหมดนี้ความไวประมาณไหนนะครับ3โหมดนี้ไฟจะเป็นตัว A
อ่าฮะ
ถ้าไฟขึ้น A แสดงว่ามันอยู่ Auto AI นะครับแต่ถ้าโหมดนี้ไฟจะเป็นตัว F
อ่าฮะ
นะครับนะไฟขึ้น F แสดงว่ามันอยู่โหมดคันเร่งไวแบบตั้งเองนะครับโอเคโหมดต่อไป Remap อันนี้ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะเป็นโหมดที่เอาไปควบคุมรถที่
อ่าฮะ
remap มาสมมุติ remap มาต้นไวเกินขับไม่ได้ก็เด้าเราสามารถมาจูน drop ได้อะต้นกลางปลายเนี่ยต้น drop ไอ้ต้นเด้าใช่ไหมเราก็ลดต้นลงมา เนี่ย
อืม
อะไรแบบเนี้ยลองดูคันเร่ง เดี๋ยวแป๊บนึงลืมส่ง เนี่ยพอเราส่งปั๊บต้นมันจะหน่วงๆอ่ะ เห็นไหมหายไหมหายเลยใช่ไหม
หาย หาย
เนี่ยพี่จูนต้นลงมาไง เห็นไหม
อ๋อ
มันสำหรับรถที่แบบ ต้นไวอะไรแบบเนี้ยหรือพวกที่ไล่ข้างมาบางทีเขาอยากจะขับ feel รถเดิมๆอ่ะเนาะ
อืม
ก็ไม่ต้องไปแก้ไฟล์เราสามารถจูนรถลงมาได้นะครับอันนี้เอาไว้คุม map อีกทีนึง เราไม่ใช้เราก็กดเริ่มต้นใหม่เห็นไหมมันจะ reset ตรงใหม่หมดเลยนะครับโหมดต่อไป โหมดเดินหอบนะครับวิธีการใช้เปิดตรงนี้ให้เป็นสีเขียว พอเปิดเสร็จปั๊บมันมี4ช่องช่องแรกคือชนิดของเสียงมีให้24เสียงบวกไป1ทีก่อน เสียงที่1ยังไม่ดังนะครับช่องนี้คือความเร็วเดี๋ยวเราต้องเปิดความดังก่อนความดังของเสียงนะครับคืออันนี้อ่ะค่อยๆบวกไปครับ จนมันดังบวกไปเรื่อยๆเลย เริ่มมาละ13ดังแล้วเห็นไหมเนี่ย ความดังมีให้24ระดับ รูดเยอะดังเยอะ แล้วก็สั่นเยอะสมมุติดังไปก็ลดลงมา นี่อ่ะคราวนี้ความดังเปิดแล้ว อ่ะแป๊บนึงนะ ความดังเปิดแล้วความเร็วคืออะไรคือการแต่งจังหวะเสียงเดินหอบอยากได้เสียงสับรัวๆรูดขึ้นรูดขึ้นได้เลย ทำไมไหมเนี่ยเห็นไหม เสียงมันจะเร็ว ถ้ามันเร็วไปเราก็ลดลงมา เห็นไหม เห็นไหม
ครับ
เสียงมันจะเร็วขึ้นแต่ถ้าน้องรูดลง เสียงมันจะหอบช้าๆ หน่วงๆเห็นไหม
ครับ
อันนี้คือการแต่งจังหวะของเสียงเดินหอบ รูดเล่นเอาเองว่าชอบแบบไหนนะครับ
ครับ
เวลาคือสมมุติพี่แนะนำให้ตั้งไว้นะเวลาที่เราเหยียบคันเร่งแล้วเราเปิดหอบด้วยอ่ะพอเราเหยียบคันเร่งมันจะหยุดทำงานพอเราจอดติดไฟแดงเราตั้งไว้ประมาณเบอร์เท่าไหร่สมมุติเราตั้งไว้เบอร์4ก็4วิ เราเหยียบคันเร่งหนึ่งที มันจะหยุดหอบพอยกขาจากคันเร่ง4วิมันจะหอบให้ออโต้
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
อ่าครับ
แต่ถ้าเราตั้งเป็น0น้องเหยียบคันเร่ง ปล่อยปั๊บมันหอบเลย เห็นไหม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาขับรถบางทีเรามีช่วงผ่อนคันเร่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าน้องไม่ตั้งเวลามันหอบเลยถ้าขับรถอยู่แล้วมันหอบมันก็อาจจะกระเด้าไงเพราะฉะนั้นตั้งไว้สักเบอร์4นะครับเวลาเนี่ยตั้งไว้สักเบอร์4อันนี้ในกรณีจะเล่นหอบนะแต่สมมุติเดี๋ยวพี่นำนี้อันนี้เบอร์2เสียงที่2มันมีให้ทั้งหมด18 24เสียงเห็นไหม ถ้าไม่ดังเราก็เพิ่มไปครับ เห็นไหม <laughs> คือแต่ละเสียงมันดังไม่เท่ากันเราต้องปรับเอาตามหน้างานนะครับนะแต่สมมุติถ้าน้องไม่เล่นกด off ตัวเดียวเลยจบ เนี่ยปิดหอบแล้วนะครับนะ
อ่า ครับ
เวลาจะเล่นก็กดเข้ามาแล้วก็กดเปิด แล้วก็เล่นเอานะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ปิดเสียงไปก่อน
อ่าฮะ
อ่ะโอเค โหมดต่อไปครับปิดควันดำ ดำเยอะไหมรถเรา
เยอะอยู่ครับ
เยอะใช่ไหม วิธีการเซตนะครับกดเข้าไปเปิดเขียวปั๊บเราต้องรูดกลับไป 0% ก่อน
อ่าฮะ
เราต้องมาหาเปอร์เซ็นต์ก่อนว่ารถเราอ่ะปิดควันอยู่ที่ระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเหยียบมิดเลย เดี๋ยวพี่จะตั้งรอบสัก 4,000 ก่อนเหยียบมิดเลย อ่ะเหยียบมิดนะอย่ายกขานะเหยียบค้างไว้อย่าเหยียบค้างไว้ อย่าเพิ่งยกขานะ
ครับ
โอเค อ่ะ ตอนนี้พี่ปิดอยู่ที่ 37% น้องลองเหยียบคันเร่งดูทีนึง เนี่ยดูควัน ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
จบนะครับคราวนี้อย่างนี้พี่จะแนะนำอย่างนี้ ตอนนี้ 37% อยู่แล้วน้องไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปรูดแล้วนะตรงนี้นะ
ครับ
เราปิดไปสมมุตินะครับ เวลาน้องขับรถอยู่สมมุติน้องขับโหมดนี้ ไฟมันขึ้นตัว A ใช่ไหม
ครับ
ขับอยู่เจอด่านข้างหน้า น้องเห็นปุ่มตรงนี้ไหม
อ่าฮะ
คำว่าสโมกน้องกดให้เป็นเลข5
จบเลย
ขึ้น5ปั๊บเข้าด่านเลยมันจะเปิดให้ออโต้เลยโหมดปิดควัน
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ให้เป็นเลข5จำไว้นะถ้าไม่เป็นเลข5นี่ชิบหายนะ <laughs> ไม่มีใครช่วยได้นะน้องไม่จำเป็นต้องเข้าแอปเลย นะเจอด่านข้างหน้ากด
ได้ได้
ให้มันขึ้นเลข5พอออกจากด่านกดกลับให้มันเป็นตัวเดิม
ครับ
ซัดต่อได้เลย ให้มันขึ้นเลข5เท่านั้นนะ คือโหมดปิดควันนะครับนะถ้าไม่ขึ้นนี้ชิบหายนะตัวใครโดนมันนะครับ ตรงนี้ที่พี่บอกไม่ต้องไปยุ่งมาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าพี่ตั้งเปอร์เซ็นต์แล้ว 37% อยู่แล้วนะครับโอเคโหมดสุดท้ายครับ
ครับ
ล็อกคันเร่ง โหมดนี้เอาไว้สำหรับรถเครื่องเสียงเวลาเราเล่นเครื่องเสียงเราจะดันคันเร่งถูกไหมดัน slow ขึ้นมา
ครับ
บางคนก็เอาหินเอาไม้ไปค้ำคันเร่งใช่ไหมคราวนี้ไม่ต้องครับพอน้องกดเข้ามาปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ให้น้องบวกไปเลย น้องยาวกี่พันน้องยาว1,000น้องก็บวกไปให้มันขึ้น1,000เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องเหยียบ เนี่ยมันก็ล็อกของมันถูกต้องเวลาน้องจะยกเลิกน้องแตะคันเร่งไปเบาๆทีนึงก็ได้
เอาออฟเลย
เนี่ยหลุด เนี่ยพอหลุดปั๊บตั้งใหม่ต่อ เนี่ยหรือน้องจะยกเลิกตรงนี้ได้ จบ อันนี้เอาไว้พวกรถเครื่องเสียงนะครับเขาทำให้โหมดล็อกรอบนะครับ เล่นทุกโหมดเสร็จแล้วน้องก็กลับมา standby ในโหมดที่น้องจะขับเนี่ยสมมติเอา step 2มันก็จะขึ้น A นะครับ น้องก็ขับได้เลยสมมติน้องขับโหมดสปอร์ตน้องว่าเออพี่โหมดสปอร์ตผมชอบแล้ว เราก็ออกแอปเลย เวลาจูนเสร็จให้ออกแอปแบบนี้นะ
นะครับ
สตาร์ทครั้งต่อไป มันขึ้น A โหมดสปอร์ตให้ auto เลย ก็คือตั้งอยู่โหมดอะไรก่อนดับเครื่องสตาร์ทใหม่มันก็จะขึ้นโหมดนั้นให้เลย
อ๋อ ครับ
ลองดูว่ามันเมื่อกี้พี่ตั้งโหมดสปอร์ตไว้นะเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามันอยู่สปอร์ตไหม
ได้
เนี่ยขึ้นเขียวกดคำว่าคันเร่ง กดอันที่2เห็นไหมอยู่สปอร์ตไว้ให้เลย
ได้
ก็คือตัวเนี้ยหน้าที่ของมันก็คือปรับจูนเท่านั้น แต่ความจำตัวนู้นเป็นตัว memory เป็นตัวบันทึกไว้นะครับ ตั้งอะไรไว้มันก็จะบันทึกไว้ในกล่องเลยนะครับ
ครับ
ประมาณนี้โอเค จะเอาโหมดไหนก่อนโหมดสปอร์ตเลยนะ
ตอนนี้เลยพี่
โอเค จัดไปครับ ส่งงานครับ All New 2.5 Remap มาแล้ว ปิดควันได้แน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ ทัก กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่ากดสั่งซื้อในตะกร้าข้างล่างได้เลยนะครับผม